ไม่ลงคลิปมากี่เดือนเนี่ย โอ้โห สี่ห้าเดือนเลยเหรอ โอ้โห ก็ เจออีกรอบหนึ่งก็เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Cirno's Card Class ซึ่งเป็นเกมแนววางการ์ดแหละ เออ อะไรวะ
キャラクターを選んでね。
ก็ ก็จะมีอยู่หลายตัวเลย แต่อย่างอื่นจะเล่นไม่ได้นะ เราเล่น อย่างนั้นเหรอ มันจะมีอยู่สี่โหมด แต่ว่าเล่นได้แค่ normal ที่เราต้องผ่าน normal ก่อนถึงจะเล่นได้ ซึ่งแบบ หินโคตรโหดหินเลย อันเนี้ย ก็ ลูเมีย เขาติดตัว ตอนเริ่มต่อสู้ตัวละครประเภทนี้ เลือดจะเพิ่มขึ้น ตามจำนวน นั่นแหละ ซึ่งจะมีอยู่นี่ มีความสามารถเป็นลูกน้องเฉย นี่ก็ลูกน้องตีแรงกว่า แต่เลือดน้อยนะ ก็ ลูเมีย ซึ่งก็เป็นตัวตัวหลักอะไร ซึ่งไอ้นี้มันไม่สามารถวางแบบปกติได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดเกม แล้วก็อันนี้ เราไปเริ่มเกมเลย
マジ？にゃこの
หมั่นไส้เล็กน้อย
ほらね。バカ。
โอเค ไดมอนด์ ก็คือเธอ เธอวางการ์ดเราแหละ ซึ่งวางได้สูงสุดสามตัวตอนนี้
ほらね。
แล้วก็จบ เทิร์นแรก ซึ่งเราจะมีสี่เทิร์น
にゃ
ก็ Battle Start ซึ่งการโจมตี ตัวทางซ้ายจะตีก่อนเสมอ แบบทางซ้ายก่อน
ほらね。あん
เลือดหนึ่ง damage หนึ่ง แต่ skill โอเค ซึ่ง วางไป กองจั่ว แล้วเก็บหยาด ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เลือดจะเยอะแต่ว่าโจมตีช้าโจมตีเบาแต่ว่ามันสามารถลอดตีนตัวอื่นได้ แล้วลูเมีย โอเค ตอนนี้เรายังไม่มีแต้ม ก็วางวางลูเมียไปไปเยอะๆเลย ก็ battle เลย สู้เลย เลือด ยี่ เลือดยี่สิบเอ็ดเลือดยี่สิบสอง ซึ่งตัวเราโจมตีก่อนเสมอ เนี่ยเนี่ยไอ้ก้อนดำๆอ่ะคือตัวล่อชั้นดีของเราเลย ฮิซุเมะมันไอ้นั่นมัน มันมีเกาะติดตัวอยู่ อืม กูจะอธิบายยังไงดีวะเนี่ยเกมเกมนั้นเนี่ย มันต้องเล่นเรื่อยๆถึงจะเข้าใจอ่ะ อืม เป็นกูแฟน โอ้ พัดลมอายะดีกว่า ก็ แค่นี้แหละพอ ไม่ค่อยอยากเก็บตัวพวกนี้ไว้อะ ยิ่งคราวนี้มือน้อยยิ่งสับยิ่งได้สับการ์ดเยอะ โอ้โหที่หัวพัดลมเทนกลุ่มโผล่มาแรกเลย แล้วมันลงคลิปยากไง กว่าจะได้ตี ใช่ไหมไม่ได้ไม่มีไดมอนด์พอ รอสับ แล้วก็ วางนี่ใช้นี่โอเค จบเธอเรียบร้อยสู้เลย ซึ่งพัดลมที่กูมันทำให้ ลูเมียตีสองรอบ ในหนึ่ง turn ซึ่ง โอ พี มาก เพราะลูเมียก็ตีแรงตามธรรมชาติอยู่แหละ สิบหน่วยต้นเกมอะ เฮ้ยเลือดก็เยอะพอสมควรด้วย โอ้ยลูเมียตาย อ้าวเคียวโกะตาย โอเค อ๋อใช่ลืมบอก ไอ้ค่า stat เมื่อกี้ไอ้ค่า ไอ คิว อะ ถ้าเกิดเราเราใช้ diamond ไม่ ถ้าเกิดเราใช้เธอไม่หมดเราได้เพิ่มอีกห้าเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆก็ รู้ดีแหละดีแหละ เอาเอานี่ ดูต้องการอย่างนี้อย่างนี้อยู่ refresh สักที โคมาจิ มาตายเก็บห้า ไอ คิว อืม โหลบลบ max ไอ คิว เราจะด้วย โคมาจิมา ไม่ใช่ที่กูชอบ หยอกหยอกหยอกเมื่อตายเพิ่ม ไอ คิว เลยนะ ดีอยู่นะเออ จริงเหรอ โอ้เลือดยี่สิบสามหน่วย อย่างเยอะ คือแปลว่าโคมาจิโคมาจิต้องมาตัวแรกๆถึงจะดี นี่ก็ อ๋อ ตัวแนวผู้ชายอีกแล้ว โอ้โห ตัวแนวเส้นไหว มาแทรกกลางนี่ก็ อ๋อ เมื่อมีตัวตายได้เพิ่มอีกเรื่องเรื่องไพ่ โอ้ดีเนี่ยโคมาจิเนี่ย เพิ่ม ไอ คิว แต่แต่ว่าต้องต้องมาครั้งใช่ไหม โอ้โห ซึ่งเราสามารถเส้นไพ่ตัวเองได้ เราจะได้ เราจะได้ ไอ คิว แบบมหาศาล เราสู้เลย เป๊ะ เออ เป๊ะเข้าให้ เพิ่มอีกห้า ตี ตีซ้ำอีกที โอ้ยยิงมันยิง แต้มบีแต้มบียิง ไม่เป็นไรเราสู้ได้ เราสู้ได้ ไอคิวต้องได้อะไรเนี่ย ซากิ อืม ซากิเหรอ ไม่เอาอ่ะ เราต้องการขายทิ้ง เอาตัวเดียว โอเค ไม่ต้องห่วงเรื่องน้อยเนี่ย ซึ่งเราจะเอาโคเมจิเราจะวางวางลูเมียไม่ได้ เส้นไหว้ กับ เส้นไหว้ทีหนึ่ง เออนี่แหละ ทำงี้ไปเรื่อยๆ ที่ถูกแฟน อืม ไปท่านเฟสเลยสิวะ ห้าวพอ ยิงยิงยิง ยิงตัวล่อตีนะดิ เออ โอ้โห ตาย ไม่เป็นไรลูกน้องเรายังมีโอกาสอยู่ มันตีแรงเฉยๆแต่เลือดมันน้อย โอเค เลือดเต็มเลยก็เต็มเลยอยู่ โอ้ เสกจ้ะ เมื่อ ตัวล่อตาย damage เพิ่มขึ้น แล้วก็จาก ค่าเหรียญกลายเป็นค่า damage เอง มามาคู่กันไหมเนี่ย เออ โอเค ฮะ ไม่ต้องใส่เพลงให้ใช่ไหม โอเควางนี่เส้นวาดปีกสอง อ๋ออันนี้ดาบมาแล้วเหรอ โอ้ มันมีการใช้ ของ damage เลือดบวกสามด้วย โอ้ my god เลือดบวกสาม ซึ่งไม่ต้องใส่แต่ว่าไม่พูดเบาคลิปนี้ กลางคืนนะ กลางคืนอย่างเดียวเลย ตัวล่อตายแต่ว่าต้องวางให้ ประมาณ นี้ ก็น่าจะพอ โอ้โหโซนาโนกา ลูกเมียเต็มเลย แต่ว่าไม่ได้แล้วโอเคแล้วก็ไปทั้งเฟสเลย มา ติ้วติ้วยิงไม่โดน แปะเข้าให้ เร่งสปีดอะไรกัน โอ้ เมื่อ แปะเขาให้ <laughs> ยี่สิบห้า damage เซจา ตีโคตรแรง โอ้ อืม การ์ดนี้ ซึ่งเราต้องการ turn เล่นเยอะให้มันเยอะๆ ต้องเอา ดี เอ็น เอ ดี ไอ เอ นี่แหละ โอ้ย ชิบหาย ข้าม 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 เล่นถึงเวฟสิบพอ เพราะว่า มัน มันดึกแล้วไอชิบหาย จะตี จะเที่ยง จะเที่ยง จะตีหนึ่งแล้ว เออ จะตีหนึ่งแล้วชิบหาย ถ้าจะไม่ผิด Talking Damage โอ้โห รับ damage แล้ว ตีเป็นตุบตี โอ้โห มันตีกูเสียเปรียบมาเนี่ย มา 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 ไอคิวเพิ่มรัวๆเพิ่มทำไมไม่รู้ อ๋อใช่ ถ้าตัวเราตาย ถ้าตัวเราตาย ไอ ไอคิวเราจะลดด้วย เรื่องสำคัญนั่นเนี่ย แล้วมาชิบหาย โอ้ไม่ยิงไปปืนคนเลยชิบหายเอ้ย ไอฮินะเนี่ย แล้วก็ ลาวา เมื่อตาย ลบสี่บ้าหรือเปล่า แพ้แล้วไอชิบหาย โอ้ย ไม่เป็นไรยังไม่ ยังไม่แพ้ โอ้ยังรอด เมื่อเริ่มต่อสู้ ตัวทางขวาจะได้เลือดเพิ่มขึ้น สิบสองหน่วย ต้องสองตัวบวกเลือด เออกลัวกลัวลากลัวลาซินไม่ดีกว่าหรอ แล้วก็ เอาพวกนี้ออกไปด้วยว่า ยิ่งการ์ดน้อยยิ่งได้สับการ์ดรัว ซึ่งมันจะดีมันดีมันจะไม่ดีกว่าไง วางนี่ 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 โอ้โห เมดิซิน เมดิซิน ชิบหายแล้ว ตีอีชิบหายแล้ว พอยซัน ไม่ว่าตัวนั้นจะเลือดเท่าไหร่ ทีเดียวตายห่า ไอ้ ร้ายแรงไอ้เหี้ย แล้ว มี มี มีสามตัว แต่ว่าเป็นการใช้ครั้งเดียวแล้วหายไปเลย skill นั้น ซึ่งเราต้องเรียนเราต้องเรียนจำนวนจำนวนเขาว่าแหละ เส้นไหวเฟสยาแม่งเลย แล้วก็เอาตัวลูกน้องมาวางข้างหน้าเยอะ วางไว้ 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 แล้วก็ โอ้ เดี๋ยวโคกาซ่า อะไรนะ โอ้โห ลินโก เมื่อใช้ของ ทุกตัวบทสอง โอ้โห แล้ว <laughs> มิ อะไรสักอย่างเนี่ย ตี double ไอ้เหี้ย แล้วตีสิบหน่วย โอ้โห กูมียังไม่ตายห่าวดีเลยเนี่ย สำคัญสำคัญสุดคือ ทำไงก็ได้ให้ลูเมียเลือดเยอะสุดก่อนที่จะได้สู้กับ กับเมดิซิน เส้นวายไป เผื่อได้พัดลมเพิ่ม ลูเมียลูเมียวะ แต่เราใช้ของไม่ได้นะ เพราะเราใช้คือเรียบร้อยนะ จบเฮ อืม ใส่ใส่กับนี้ที่ บวกสองเองไม่น่าเลยหรอกมา ไปเล่นเฟส นั่นไงทีเดียวตายเลย โอเคแต่พี่หาเราไม่มีอะไร นั่นไง ทีเดียวหาย แบบมีข้อยกเว้นเลย ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย เออ เออแรกๆไป ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร ลูเมียเลือดเยอะอยู่ ถามห้า ตีหนึ่งตีสอง โคมาจิกูจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย โอ้ย โคมาจิสู้เหี้ยไม่ได้เลย ชิบหาย ไอแม็กไอคิวคอร์สสิบห้า อย่าบอกว่ามันลดคอร์สเราอะ ใช่ไหม นั่นไง พอไอ้เหี้ยที่หาย แต่เราต้องจัดการไงไอ้พวกไอ้ สกอร์เนี่ยเพราะว่ามันทำให้ลูเมียแข็งแกร่งขึ้นแบบ เป่งกล้ามเลยทีเดียว แล้วก็ พัดลม โอ้โหไม่มีพัดลมเลยล่อไม่ให้หมดเลยเลย ชิบหาย นาซิน เลือดหกสิบหน่วยโอ้โหเหี้ย แล้วความสามารถของ ไดโยเซ คือ เมื่อตี damage บวกสี่ ไอชิบหายแล้วไม่ตีโคตรแรงอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่รีบฆ่ามันอ่ะ คือแพ้แน่ ไดโยเซ ไดโยเซจะแบบเบ่งกล้ามสุดๆเลยสตองอ่ะ เซจาบวก damage แหละ เหมือนนิวเคลียร์เดินได้อะตอนนี้เซจาเนี่ย ยิ่งตายเยอะยิ่งดีเซจาชอบเลยของชอบนางเลย ตู้มเดียวแหละ รอเลย เออ สี่สิบ สี่สิบสามด้วย ตู้ม หาย เออ ชนะได้ไงวะ บากะ เมื่อซัมมอน ทำให้การ์ดอาหารอะ กลายเป็นน้ำแข็งซึ่งน้ำแข็งทำให้ไม่เสียไดมอนด์ ไม่ได้ช่วยเลย อืม เคียวโกะ เคียวโกะก็ดีอยู่แหละ วางแล้วจั่วพอจั่วปุ๊บก็เส้นไหว้เลยจบจบไป เออ โอ้โหหมาหมากาตี double attack ไอ้สัส โอเคสู้ได้สู้ได้อ้วสู้ได้ ไงก็สู้ได้ลูเมียเลือดเยอะขนาดนี้ เป๊ะเป๊ะ ตัวล่อเลือดก็เยอะอยู่ สี่สิบหกนี่ไม่น้อยนะ เสียดายไม่มีลงระยะ ตีแค่สิบเอ็ดโอ้โห ปกตินะ ไอคิวเพิ่มคือแบบ ไม่ต้องกลัวตายเลยเดียว ตาย ตาย ตายซะ ตายโอเค ไอคิวเต็มเท่าเดิม พอนี่แหละ ก็อย่างที่บอกแหละ โอ้ บอสตัวที่สอง โอ้ ไม่นะ เมื่อ เมื่อฝั่งเราตาย ซัมมอนหนึ่งแมงมุม ไอ้ชิบหายเอ้ยยังเป็น ต้องดูแต่ตัว ไอ้นี่ตายตัวลบสี่ ใช้ของบวกสอง แล้ว กู กูจะชนะมันไหมเนี่ย โอเค โอเค เริ่มเลย โอ้โหหกหกหก หกสิบ ไม่นะ กูเจอเลขนี้แล้ว ชิบหายเอ้ย ตูม ลบสี่ รู้ตัวบอกแล้วแม่งโคกษะบวกสอง ไม่เป็นไร ตีแรงอยู่แล้ว แต่มันลดเลือดตอนนี้แหละประเด็นน่ะ ไม่ ใส่แมงมุมอีกเลย แล้วแมงมุมไม่อย่างเกียร์เลยอะ คือจำนวนมันมันเน้นจำนวนไง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก ดาเมจมันน้อย โอเคเนี่ยชะตากรรมของแกแหละ แปะ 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 โอเค เอาสักสิบห้าก็น่าจะโอเคแล้วครึ่งหนึ่งพอดีเว้ย สกิลอัปเกรด โอ้ แบ็คเอาท์ ซึ่ง กูชอบพิเศษเลย แบ็คเอาท์เนี่ย เดี๋ยวดูเอ็นก่อน เอา แบ็คเอาท์เนี่ย เออ ดีป่าวเอาอันนี้ก่อน คาแรคเตอร์สกิลเก ถ้าเหมือนมีนั้นดี เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูกัน มา แบ็คเอาท์ กูบอกเลยโคตรดี ของดีของเด็ด วาง จั่ว ก็ซึบ <laughs> เพียบเลย เอารูปมันดีกว่า โอเค เราจะ เราจะปั้นเซจ้ายแหละ ให้ตีเดียวแบบไม่ยอมตายได้เลย ฆ่าทิ้งแล้วก็ เปลี่ยนเหมือนเดิม ก็อีกรอบนึงจะเป็นอะไรไป โอ้โห ตัดใส่ปก เซจาตีแรงอะบุบุปการีเรียกแม่ ทีเดียวนั่นแหละบอสก็บอสเถอะ ตู้ม ขอตัวรอด เซจาตีแรงเกินมนุษย์แล้ว จะหลุดอีก ถ้าเกิดใช้ใช้อีกอันไอ้ skill อีกอันเนี่ยคือมาโหกนี้มากเลยนะ เออ เออขึ้นช่องช่องเต็มช่องเต็มอะไร แล้วเมื่อไหร่ อาอุ่นจะตายวันเนี้ย กูไม่เคยเห็นมันตายสักครั้งเลย อาอุ่นมันตัวรอดตีนเว้ยไม่ โอ้โหแล้วสตาร์มันให้โล่ ชิบหาย ก็ว่าอยู่ไม่เคยตาย เฮีย โอ้ มันโจมตีสมอนหัว เกียนดิ แต่จะรอดไหมไม่รู้ สตาร์ตีแรงชิบหาย ตาตีแรงอะ แล้วมีโล่ด้วย สับสับโอเคยังไม่โง่ ยังไม่โง่พอที่จะคิดได้ นี่มอไอคิว แล้วก็ จะรู้ว่าจะลงไปไหน โอเค มา กูลืมไปว่าใส่จานตีแล้วเลือดมันลดด้วย ตายหาแล้ว เอ๊ะเป็นตัวเลขเลย แล้วกูวางผิดตำแหน่งได้ไงโคมาจิมันไม่ควรมีเลือดเยอะเว้ยเพราะมันเป็นตัว support แล้วมันจบกี่โมงเนี่ย ไม่ตีละหนึ่ง summon ไอตัวล่อตีน ตีละหนึ่ง ตีกี่ที ไม่ทำ damage สร้างโลก ให้พ่อมึงสู้เถอะไอ้เหี้ย กูก็ว่าอยู่ตีไม่เคยตายไอ้เหี้ย เฮ้ยมันตีได้โล่ชิบหาย ตีตายกี่โมง อีเวน อะไรเอ่ย มันไปของ อืม Offering Offering Transform is stat เป็น น่าสนใจดี น่าสนใจน่าสนใจ โคโคโรน่าสนใจดี ตัวหายเต็มสนามเลยวะเนี่ย อันนี้คือ
行くぞ。
อ๋อ นี่เร่งเวลาสุดๆ โอเค โอ้โหที่ชิโนตีโคตรแรงเลย ตียี่สิบห้าหน่วย เลือด เนี่ย โคตรเยอะ โอ้โห โคมาจิไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูแล้วเหี้ย บักกะตีโคตรแรง เอาไอคิวให้ เอาไอคิวคุยหน่อย ช่วยกูด้วย โอเค ไม่ได้เลยอะ ไม่ไหวแล้ว กูว่าจะถึงสิบห้าแล้วก็จบคลิปนะ แต่ ไม่น่าทำได้แล้ว ชิบหาย แพ้เลย นี่แหละ Cirno's Card Class ซึ่งจะได้ลงคลิปอีกทีหนึ่งก็น่าจะอาทิตย์หน้าแหละ คลิปนี้ก็ลาก่อนแหละ เจอกัน คลิปนี้เนี่ยหรอวะ รอบกัน เจอกันรอบหน้า เจอกันรูเมรอบหน้า